สวัสดีครับเด็กๆครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับเทอมสอง วันนี้วิชาศิลปะของเทอมสองจะเป็นหน่วยของดนตรีนะครับเด็กๆวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปของป หนึ่ง ป สอง และป สาม นะครับป หนึ่ง และป สอง ป สาม เราจะเรียนอะไรครับสิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้ในเทอมนี้นะครับเนื่องด้วยเอาฟังดีๆนะครับ เนื่องด้วยนะครับถ้าครูจะสอนแต่ในแบบฝึกหัดอย่างเดียวคงไม่สนุกเพราะนั้นครูจะมาสอนนะครับวิชาดนตรีกับพวกเรานะครับพวกเราจะฝึกเล่นดนตรีนะครับทีนี้พื้นฐานของการเล่นดนตรีตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง และป สาม เนี่ยเราควรจะเล่นอะไรก่อนครับนี่ครับ ฟึบ เด็กครับครูจะมาสอนพวกเรา เรื่องจังหวะ การเรียนดนตรีสิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของจังหวะนะครับจังหวะต่างๆนะครับ เด็กหลายคนนะครับยังควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับนี่คือประโยชน์ของดนตรีในเรื่องของจังหวะเด็กหลายคนไม่สามารถจะปรบมือลงเป็นจังหวะใช่ไหมครับลองดูสิครับพวกเรายังหาจังหวะไม่เจอเพราะนั้น เพราะฉะนั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม เรียนรู้เรื่องจังหวะล้วนๆเลยครับสำหรับเทอมนี้นะครับทีนี้เพื่อความสะดวกเพราะเราอยู่ไกลกันอยู่นะครับเราอยู่ไกลกันอยู่เรายังไม่สามารถจะหาเครื่องดนตรีหรือครูไม่สามารถจะบอกว่าให้พวกเราไปหยิบเครื่องดนตรีนู่นไปซื้อนู่นไปเอาเครื่องดนตรีชิ้นนั้นมาเล่นได้นะครับวันนี้ครูก็เลยให้พวกเราสร้างเครื่องดนตรีเล่นที่บ้านเอง <laughs> นี่ไงนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับอันแรกเลยคือหนังยางครับ หนังยางเป็นเส้นๆนี่แหละครับ หนังยางเป็นเส้นๆนะครับผู้ปกครองนะครับสังเกตดีๆนะครับแล้วก็ไปหาไม้ ความยาวประมาณหนึ่งฟุตโดยประมาณนะครับหนึ่งฟุต หนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัดนะครับที่จับถนัดมือขนาดพอดี นะครับครูจะสอนเราเรื่องตีจังหวะแล้วก็ ถ้าใครมีเวลาถ้าใครมีเวลาก็สร้างกลองเป็นของตัวเองได้เลยนี่ของครูได้กล่องพลาสติกนี่มาไม่ต้องเหมือนครูก็ได้นะครับไปสร้างเองไปสร้างเองก็ได้ไปหาอุปกรณ์ก็ได้นะครับ แล้ว แล้วนะครับ เตรียมอ้าวที่สำคัญที่สุดครับไม้ตีกลองอันนี้นะครับเราจะใช้ไม้แบบไหนก็ได้นะครับนี่ครูใช้ที่เขาเรียกอะไรนะที่สันสันแฟ้มสันแฟ้มเก็บใบงานนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะครับแต่ให้จับถนัดมือนะครับให้จับถนัดมือนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ เราเรียนแค่นี้แหละครับแค่นี้แหละครับแค่นี้ทำให้ร่างกายเราจะต้องรู้จักห้ามใจตัวเองรู้จัก ควบคุมมือซ้ายขวาอีกอย่างครับพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยนะครับนะครับเราได้ตี นี่คืออุปกรณ์ในการเรียนของเราในเทอมนี้นะครับเด็กๆป หนึ่ง ป สอง ป สามนะครับเรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของจังหวะครูจะสอนมาด้วยทฤษฎีดนตรีพื้นฐานนะครับนิดๆนะครับแทรกมาให้เราได้ เคาะจังหวะแบบถูกต้องแล้วเพื่อพัฒนาไปสู่ชั้นต่อไปนะครับในการ เรียนดนตรี วิชาดนตรีนะครับเรื่องเรื่องจังหวะ สำคัญที่สุดจังหวะก็เหมือนกระดูกสันหลังนะครับจังหวะจังหวะก็เหมือนกระดูกสันหลังต้องแข็งแรงนะครับแล้วถึงจะเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่คือ สาระของเทอมนี้นะครับสาระของเทอมนี้อย่าเห็นว่ามันเป็นแค่การเคาะจังหวะ แต่การเคาะจังหวะนี้เวลาเราเรียนจริงๆมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดป หนึ่ง ป สอง ป สามครับอุปกรณ์ที่มีทวนอีกครั้งหนึ่งอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับที่เคาะแล้วมีเสียงถังสีกระป๋อง นะครับสองไม้ตีนะครับนี่คือเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ตั้งแต่ป หนึ่งนะครับ อ่า ถ้าเราเก่งจังหวะเราก็จะเก่งคณิตศาสตร์ไปด้วยนะครับเด็กๆครับนะครับเอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนกันนะครับของเทอมนี้อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง ในกลุ่มไลน์ฟังดีๆนะครับท่านผู้ปกครองครับ รบกวนผู้ผู้ปกครองด้วยนะครับ ในกลุ่มไลน์ที่เป็น กลุ่มที่เราจะส่งงานจะส่งการบ้านกันผู้ปกครองครับ เดี๋ยวผมจะส่ง คิว อาร์ Code นะครับเป็นกลุ่มชื่อว่าส่งงาน ส่งงานวิชาครูเพชรนะครับ ส่งงานวิชาครูเพชรนั่นหมายถึงว่าให้ผู้ปกครองนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วไปสร้างอัลบั้มไว้เพื่อที่จะเก็บคลิปวิดีโอ สั้นๆที่เราส่งงานกันมานะครับนะครับเพื่อจะเก็บคลิปวิดีโอที่เราส่งงานกันมานะครับเราจะได้ไม่ต้องไป ส่งในห้องรวมให้เขามันมีหลายวิชาในการส่งเกรงใจห้องใหญ่เขาเราส่งมาที่ห้องส่งงานครูเพชรเดี๋ยวครูเพชรจะ สแกน คิว อาร์ Code ไปให้นะครับทำ คิว อาร์ Code ไว้ให้ห้องส่งงานครูเพชร ปัญญาทิพย์นะครับห้องส่งงานครูเพชรปัญญาทิพย์จะแล้วเข้าไปสร้างอัลบั้มไว้ นะครับงานชิ้นแรกของวันนี้ครับไปสร้างอัลบั้ม นะครับไปสร้างอัลบั้มแล้วก็ใส่รูปตัวเองไว้ ใส่รูปตัวเองด้วยนะครับในอัลบั้มใส่รูปนักเรียนไว้เขียนชื่อชั้นห้องให้ครบนะครับ ชี้แจงนิดนึงชี้แจงนิดนึงครับ อัลบั้มที่สร้างไว้เนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่ม ส่งงานครูเพชรปัญญาทิพย์นะครับ แล้วใส่รูปเด็กนักเรียนใส่ชื่อห้องเลขที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วทีหลังเวลาเราส่งงานส่งการบ้านอะไรครูก็เอาไปวางไว้ในในแฟ้มของตัวเองเลยในอัลบั้มของตัวเองเลยมันจะง่ายสำหรับเด็กๆด้วยง่ายสำหรับผู้ปกครองด้วยนะครับ เริ่มต้นเทอมนี้เราทำแบบนี้แล้วครับเราตกลงกันก่อนเราจะได้ไม่ต้องส่งสเปะสปะส่งในห้องใหญ่มั่งส่งในห้องในไลน์ส่วนตัวครูมั่งมันจะสเปะสปะกระจายกันไปทำแบบนี้ครูวางระบบไว้ให้แล้วนะครับแล้วมันจะง่ายต่อพวกเราทุกคนด้วยเอาละครับอย่าลืมไปทำกลองนะครับเตรียมไว้นะไปทำอุปกรณ์เตรียมไว้นะแล้วสัปดาห์หน้าครูจะเริ่มสอนนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับนี่คือป หนึ่ง ป สอง และป สาม วันนี้ครูไปก่อนครับ สวัสดีครับ